สวัสดีครับ ในแต่ละบทถ้ามีการเตรียมไฟล์ไว้ให้ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่หน้าเว็บยกตัวอย่างบทนี้เลย บทที่ 4 ลิงก์ที่เตรียมไว้ให้อยู่ตรงนี้ครับ ทุกคนจะต้อง Copy ไฟล์ที่แชร์ไว้ให้นี้นะครับ ไปยัง Google Drive ของตัวเองก่อน การ Copy ไฟล์เนี่ยมันเหมือนจะง่ายๆนะ แต่สำหรับคนที่ทำเป็นครั้งแรกมันไม่ง่ายเลย เพราะว่ามันเป็นระบบคลาวด์มันจะต่างจากการ Copy ไฟล์ตามปกติอย่างที่เราทำกันนะครับ ผมจำได้ครั้งแรกที่ Copy ไฟล์ของคนอื่น ไปยัง Google Drive ของตัวเอง ตอนนั้นนึกไม่ออกจริงๆว่ามันทำยังไง มันจะมีขั้นตอนยังไง Copy มาแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหนนึกไม่ออก ฉะนั้นเรามาดูวิธีการทำกัน ให้คลิกไปที่ลิงก์ที่เตรียมไว้ให้ ไฟล์ที่แชร์ไว้ก็จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ สังเกตว่าเจ้าของไฟล์นี้เนี่ยเขาแชร์ไฟล์มาให้แบบดูได้อย่างเดียว สังเกตที่ปุ่มสีเขียวขึ้นว่า View Only ดูได้อย่างเดียว ฉะนั้นเราต้อง Copy ไฟล์ไปที่ Drive ของเราเพื่อที่จะสามารถแก้ไขได้ครับ ไปที่เมนูไฟล์แล้วก็ไปที่ Make a Copy ช่อง Name ตั้งชื่อครับ ผมก็จะปล่อยไว้เป็นแบบนี้ โฟลเดอร์เลือกโฟลเดอร์ที่จะเก็บ ก็จะเลือกเป็น My Drive นะครับ My Drive เนี่ยจะเรียกอีกอย่างว่า root folder หรือโฟลเดอร์ราก เป็นโฟลเดอร์แรกที่เราจะเจอเมื่อเข้าไปที่ Drive จากนั้นคลิกที่โอเค ไฟล์ก็จะถูก Copy ไปที่ Drive นะครับทดสอบ ผมลองพิมพ์อะไรลงไปดู ก็จะเห็นว่ามันแก้ไขได้แล้วนะ คราวนี้ไปดูที่ Google Drive ของเราเอง ก็จะพบว่าไฟล์ที่ Copy มาแล้ว จากนั้นเราก็จัดแจงจัดการย้ายไปยังโฟลเดอร์ต่างๆแล้วแต่เรานะครับสำหรับบทเรียนนี้ก็มีเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในบทต่อไป สวัสดีครับ